สวัสดีครับ วันนี้มาพูดเรื่องของการพัฒนาวัวนะครับ ใครเคยได้ยินคำว่าวัวให้ลูกดีนะเป็นแม่ที่ให้ลูกดีบ้าง ผมยกตัวอย่างนะครับ แม่นี้นะครับ แม่เขาเป็นไทยนะครับ แม่เขาเป็นไทย ตัวขาวๆถ้าใครเห็นเห็นในคลิปผมอะจะเป็นสีขาวๆแบบไทยมากนะวัวไทยแบบไทยเลยแหละนะครับ ซึ่งเขาให้ลูกมาลูกลูกแม่เนี่ยที่ผมเป็นแม่ที่สองลูกตัวที่สองนะครับ ก็ให้มาตัวเมียนะครับ ตัวนี้เนี่ย ซึ่งแม่เขาอะเล็กมากนะครับ แล้วลูกแล้วแล้วให้ลูกออกมาแบบเนี้ยตัวใหญ่มากนะครับ เป็นเป็นเป็นบราซิลผสมกับไทยนะครับ ทีนี้ผมเอาลูกเอาแม่เนี้ยนะครับ มาผสมกับ บราห์มันนะครับ เป็น เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกเขานะ ลูกเขานี่คือสุดเลยนะครับ ซึ่งผมบอกว่าวัวทุกตัวนะ ไม่ได้ถ้าสวยดูแค่ภายนอกนะครับ บางทีไม่รู้นะครับ บางทีไม่รู้เนาะต้องดูหลายๆอย่างนะครับ ว่าวัวเขาจ่ายลูกเป็นยังไงนะครับ น้ำนมดีไหมนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญของการเลี้ยงวัวเนี่ยก็คือลูกเลี้ยงลูกเขาเนี่ยคือน้ำนมของแม่เขาด้วยนะครับ ซึ่งแม่เนี่ยผมว่าจะเก็บไว้ลองดูนะครับ พัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเขาจะให้ลูกเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัวแรกไม่ผิดหวังเลยนะครับ ให้ออกมาแม่ไม่ได้โบ๊ทนะครับ แม่ไม่โบ๊ทแม่เป็นบราซิลผสมนะครับบรามันนะครับ แม่ไม่ได้โบ๊ทนะครับ แต่ว่าให้ลูกเนี่ย จ่ายลูกนี่สวยมากนะครับ ลูกเขาออกมาแดงแป๊ดเลยนะครับ แม่เนี่ย ลูกเขาออกมาแดงแล้วก็อ่าโบ๊ทนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเดี๋ยวจะว่าหลอกว่าให้ลูกโบ๊ทจริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวไหนที่เขาให้ลูกสวยๆเก็บไว้ครับ พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม ฝากไว้ครับสวัสดีครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงนะครับ ก็ค่อยๆพัฒนาไป แต่ว่าใครมีเงินนะ ก็จัดไปครับ ตามนั้นครับสวัสดีครับ